ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งหลังจากบ่าวสุขมาตั้งแต่บ้านอ้ายอากอยเนาะ มาแต่ยามบ้านอ้ายอากอย บ่าวสุขก็มาแวะอยู่สะหวันนะเขต <coughs> ก็สะหวันนะเขตคือกันหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้มันเป็นนครหั้นนะ แบบว่าตัวเมือง ตัวเมืองสะหวันนะเขต นครไกรสรพรหมวิหารพี่น้อง และบ่าวสุขก็ได้มาพักอยู่ที่โรงแรม โรงแรมรุ่งเรืองเนาะพี่น้อง เป็นโรงแรมของน้องเอื้อยของบ่าวสุขที่อยู่ฝรั่งเศสเนาะ โรงแรมรุ่งเรือง ซึ่งว่าเอื้อยเลาหั้นอยู่ฝรั่งเศส เลามีน้องอยู่ อยู่สะหวันนี่แหละพี่น้อง เป็นเจ้าของโรงแรมนี้ เป็นเจ้าของโรงแรมที่บ่าวสุขนั่งอยู่นี่แหละพี่น้อง แล้วเอื้อยเลาก็จ่ายให้เนาะ ก็ฝากขอบคุณขอบใจเอื้อยเลาหลายๆเด้อ ขอบใจเอื้อยทาง อ่า อ่า ฝรั่งเศสหลายๆเด้อ ซึ่งตอนนี้บ่าวสุขก็กำลังสิออกไปเนาะ บ่าวสุขก็ว่าสิรีวิวตั้งแต่ตอนเข้ามาเมื่อคืนนี้พู้นแหละ แต่ว่ามันค่ำแล้ว มันก็เลยสิแบบว่าภาพใน GoPro มันสิบ่งามเนาะ ซึ่งบ่าวอากอยหรือว่าบ่าวคำสิงก็อยู่พู้นเนาะ บ่าวสุขอยู่ห้องผู้เดียว <laughs> กำลังสิออกไปพี่น้องเอ้ย สิเมือบ้านเนาะ สิเมือบ้านตั้งหลางเราแหละพี่น้องเอ้ย คิดฮอด คิดฮอดบ้านแรงแรง <laughs> ความจริงก็อยากไปหายูทูบเบอร์หลายๆคนอยู่พี่น้อง แต่ว่าอิหยังเวลามันบ่พอเนาะ อ้ายอากอยเลยสิฟ้าวเมือลงฝึกงานเลา นี่พี่น้อง ผู้ใดอันนี้ ผู้ใดสิมาเที่ยวสะหวันนะเขตก็มาแวะมาพัก มาสนับสนุนโรงแรมเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ ชื่อว่าโรงแรมรุ่งเรือง ตั้งอยู่แบบติดหม้องเบื้องใกล้แคมป์ของหั้นแหละพี่น้อง สภาพก็จั่งซี้เด้อพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ใช้งานแล้วเนาะ โอ้ สิงถอดคีย์การ์ดออกแล้วพี่น้อง ในไฟบ่หุ่ง เป็นโรงแรมเปิดใหม่พี่น้องเอ้ย หาก็ได้ปีหนึ่งสองปีบ่
สหาสิกิโลยังไปเดี๋ยวตอนนี้โทรกำลังโทรหาแท็กซี่มาหับบ่
<laughs> บอกเพิ่นเปิดคลิปเนาะ สวัสดีว่าคำสิงสวัสดีไอรี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่สุกนี่ก็ได้
สบายดี
สวัสดี
สบายดีสบายดีทุกคน
ตัวนี้คือไอซีเนาะพี่น้องเนาะ
ไป เก็บเครื่องได้หรอบ่
ยัง โหนกซะแล้ว
ไปเลย
ไอซีโนกชาแนล
เจอกัน
มันอยากมืดๆแล้วเนี่ย
โนกโนก โนกว่า
มันมืดหลาย
อันนี้จากเด้เคซี่จะเก็บเครื่องได้หรอบ่
เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสุขก็สิมาแนะนำเนาะ ห้อง ห้องที่บ่าวสุขอยู่ก็ห้องเตียงคู่เนาะ
แมน
ราคาก็แสนสี่สิบเนาะ
แมนแมนเสร็จ
ตอนเรามาจ่ายว่าหั้นเนาะ เพราะว่าเราเคยมานอนได้คืนหนึ่งพี่น้อง เอื้อยเลาก็โทรมาบอกว่าโรงแรมที่ไปนอนหั้นแม่นโรงแรมน้อง น้อง น้องเอื้อยเองเลาว่า คันสิไปพักอีกก็เลาก็เลยว่าคันสิมาพักอีกเอื้อยก็สิจ่ายให้ ฮ้วย บ่าวสุขก็มักโรงแรมฟรีเนาะ
โทรมีแท็กซี่ เออโทรแท็กซี่
มักของฟรีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็มาพักอีก <laughs> ที่หนึ่ง เดี๋ยวสิรีวิวให้เนาะ ห้องสองห้อง เอ้ย ห้องสองห้อง ห้องสองเตียง ราคาประมาณสี่ร้อยบาทพี่น้อง มาสนับสนุนได้
ลองดูก่อน
มาแอร์ก้อย ใจเย็น เนาะภายในห้องก็สิมีประมาณส่ำนี้พี่น้อง
ฮัลโหล มาหับได้อยู่
นี่ก็เป็นห้องน้ำ
อยู่หูเมือง
มีผ้าอันนี้ตรึนตรึนตรึนหม้องอาบน้ำพี่น้อง นี่ก็เป็นสบู่เนาะ โรงแรมงามพี่น้อง งามหลาย ห้องน้ำสะอาดเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้อง โรงแรมงามโรงแรมงามชื่อว่าโรงแรมรุ่งเรืองเดี๋ยวบ่าวสุขสิไปถ่ายอยู่ทางหน้าแล้วก็บอกว่าพิกัดอยู่หม้องใดเนาะ
ทีมงานหลายๆคน
เอาพี่น้องเนาะเราก็กำลังสิอันนี้โรงแรมมีทั้งหมดสามชั้นพี่น้อง
ไอ้ดิ สิกลับเหรอ
นี่
เจ้าเจ้าเอาเมื่อเด้อเจ้า
ระหว่าง ห้องโถงที่ย่างขึ้นมา
อยู่คอยก่อน
อืม
เมีย
โรงแรมมีทั้งหมดสามชั้นเราพักอยู่ชั้นสามพี่น้อง
จะยันเมียบ่ ไอ้ยันไป
ห้องคู่
ไอ้แค่ไป
นี่ เดี๋ยวให้ไปดูหน้าโรงแรมเนาะ
เขาอยู่กับ
ป่าไม้ธรรมชาติ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังสิลงไปเอาลงไปแล้ว ถ้า
<laughs>
แท็กซี่มาหัก ขี่แท็กซี่ขี่แท็กซี่รู้เกิน
อันนี้พี่น้องแต่โรงแรมเพิ่นมีคาราโอเกะห้องประชุม รีเซปชันแล้วก็ร้านอาหารร้านกาแฟเนาะมีเบิดเนาะ มีบริการเห็นเด้เห็นบ่ เอาคีย์การ์ดไปให้เพิ่น อ๋อ
เออมึงก็ย่างไปเพิ่นติ
บ่ข้อยบ่กล้าเข้าไป
เอาไข่อยู่ดิ
บ่ไปเลยซะ <laughs> เอาคีย์การ์ดไปให้เพิ่น นี่ก็เป็นแบบเคาน์เตอร์จ่ายตังค์นะ ท่านผู้ชม มาแล้วบ่ฮะแท็กซี่
โอ้การดู
อ่าตอนนี้บ่าวสุขก็ออกมาหน้าโรงแรมแล้วเนาะอยู่ถนนหยังอ้ายเผิงสิแนะนำ
ถนนน่ะ อยู่ต่อหน้าพวกกระขามครับ
ว่าว่าถนนหั้นนะ
แผนกอาหารและยาถนนนี่ฮะ
เด
แม่น้
แม่นบ่
อร่อย
แท็กซี่แม่นบ่นี่ นี่เด้อพี่น้องชื่อว่าโรงแรมรุ่งเรือง
แม่นบ่
แม่นบ่ แท็กซี่มาพอดี
เปลี่ยนคันใหม่เนี่ย
ชื่อต่อหน้าว่าโรงแรมรุ่งเรืองเด้อพี่น้องก็มาอุดหนุนเอื้อยเลาได้เด้อพี่น้อง
ตรงกันข้ามกับยังถูกเส้นทาง
ขอบมกขอบใจสปอนเซอร์หลายๆ
ซึ่งตอนนี้แท็กซี่มา
เส้นทางตลาดแล้ว
ขี่แท็กซี่
ไปอัน
อืม
กำลังสิไปส่งเพิ่งทีมงานอากอยแล้วก็ทีมงาน
<laughs>
เออทีมงานเดียวแหละ
ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อมาอ่าสนับสนุนเอื้อยเลาแหน่ค่าเลาอันนี้เนาะ
มีทีมงานก็มีอากอยแล้วก็มี คำสิงโดย
เลาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้
แล้วก็มี
บ่าวสุขเนาะ
บ่าวชุกจะสิเมื่อไหร่บ่
เมื่อแล้ว
โอ้เขาจะไปส่งจะเด้อ
จะย่างเมื่อบ่
<laughs> เมื่อนำกัน ไป
<laughs> ไปเข้าไปติล่ะ เบิดกันอยู่บ่พี่น้องป้องปาย
ทางหลังนะบอกเอาขึ้นทางหลังนะบอก นี่แหละเอาอยู่กับตัวเนาะ เอาเครื่องไปทางหลังก็ได้
เออเอาเครื่องไว้ข้างล่างก็ได้ เออนะ พวกเจ้ามาไว้พี่ เครื่องพวกเจ้ามันจั่งสิเบิด ไอ้เพิ่ง เอ๊ะโทรศัพท์ให้
เข้ามา
เอ๊ะ
โอ้สัญญาณสัญญาณอยู่สวรรค์เนี่ยบ่เป็นตาเลย
เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากมื้อวานนี้ว่าสิเมื่อเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เมื่อเนาะเพราะว่าไอ้อากอยค่าเนาะ เพิ่นติดสาวเนาะ
ว้ายบ่แม่น
<laughs> ค่ามื้อวานนี้ว่าสิเมื่อจักค่าอิหยังแหละเออไปหาอ้ายไอ้อากอย
ไปหาอ้าย ไปหาอ้ายอยู่ห่านก็เลยบ่ได้มือ
ไปโปรโมตร้านให้เพิ่นเนาะ แล้วก็พอดีมื้ออื่นเช้ามาเราก็เตรียมเครื่องเตรียมตัวออกมาเนาะ กำลังขึ้นรถพี่น้องตอนนี้
อยู่ใช้ตอนนี้
มื้อ มื้อนี้วันจันทร์เนาะอยู่สวรรค์
คิวรถสวรรค์เขต
อยู่รถสะหวันนะเขต
คิวใหญ่
เออ ก็กำลังสิเดินทางเนาะ มีทั้งหมดสี่คน
บ่หน้าปกเดียวว่าก็ไป
สี่ชีวิต อะไร
อย่ามัน
อำติง
คำสิง
สวัสดี
อีกคือ
นั่งไก่ผู้สาวเนาะเจ้านี่
เจ้าซื้อยังก่อน ซื้อแพงเอ้ยคนกับเป็นตาแพงเนาะ
ซื้อแพะ
อันนั้นซื้อจุ้ย ส้มจุ้ยแล้วกับตาแพง
เจอกันตอนเดินทางพี่น้องไว้เฮาสิแวะอยู่ไสแหน่ มีปิ้งไก่เข้ามาอีกเด้อเนาะนี่เนาะ
มีแล้วอ่ะเป็นไหนเขาสัมภาษณ์เจ้าดอก
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม
เขามานอนในจึงปิ้งไก่บ่ฮอด เด้อ ซื้อว่าปิ้งไก่ ซื้อว่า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 ท่านผู้ชม ไอ้อากอย ซื้อได้ติไอ้อลี
ส้มตาโดบ่แม่
เอาเลย บรรยากาศ บรรยากาศอยู่รถเฮาเนาะ
มะม่วงไข่นกน้ำดื่มบ่
บ่น้ำบ่น้ำบ่
มะม่วงไข่นกน้ำดื่ม
บ่
เอาแต่ส้มตาโด
เอ๊ะ
ต้องไก่ห่อข้าวเบ้า
ฮอดหลักสามสิบห้าวะเนี่ย นั่นบ่ ตอนนี้เฮาก็ฮอดหลักสามสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ หลักสามสิบห้าของ เมืองสะหวันนะเขตนั่นแหละแขวงสะหวันนะเขต พี่ไอ้หัวหยองอยู่พี่
ไอ้น้องซื้อมะม่วงสักหน่อยเด้อ
โอ้ยบ่บ่ได้แล้วข่อยอยากนอนงานขายหาก้อยหั่น
ข่อยเพิ่นซื้อสมหมูซอยข่อยเลยเด้จะมาซื้อสม
ก็บ่ทันอยากปานใด
ไอเบียดมาเนาะ
ไอเวียดบ่ได้มา
ไอเบียดไปซื้อเซิร์ฟบ่
อย่าติดเซิง
ม่วงมาแล้วพี่น้องม่วง
มะม่วงเขาบ่กินเด้อ
โอ้ยมันเห็นแต่สวง
ข่อยบ่มีเงิน
บ่มีเงินติดหนี้แม่ก็ได้ลูก
โอ้ยติดนี่โอ้ยเราบ่กินไก่
เนาะ บ่บ่ได้ซื้อ
เราให้ไก่โต
บรรยากาศบรรยากาศในรถในรถอยู่รักสามหาสะหวันนะเขตพี่น้อง
ไอ้เผิงนี่มันเด้อ
เครื่องคือคือผู้สาวลุง คือไม่ถ่ายรูปในห้องคือสกับปักเซ่พี่น้อง
ไอ้เผิงถือคนลุ่มแหละพี่น้องเอ้ย
คือการขาย
เอาข้าวกับห้าพัน
โอ้โห
เป็นสิบพันมัน
บรรยากาศแบบเขาขาย
เอาหน้า
ขายเครื่องนะเออวิธีขายเขาก็เขาจะขึ้นขึ้นมาโหลดเลยเนาะขึ้นมาโหลดแล้วก็จับยืนให้ยืนให้
พี่ของแม่หาพัน
โอ้ย
แม่จับให้ก็ได้
เอาแถวอื่นเอาแนวอื่นซะไข่อันนี้นี่
ง่วง
ไข่ลูกดิ
ใจ แต่ต้องไปสู่
โอเค จ่ายเงินกันพี่น้อง
มันใหม่แม่จะอยากของกินจนมันนั่น
ของเพิ่นสามพันแบ่งหาพันบ่มีสักเอ้า เจ้าหาพัน
พากันไปลายมือเติม
ไปสี่มือวัดสิมาแต่บ้านนี่ผู้ จะพูดจื้อด่าพี่น้องเอ้ย
ได้ได้ บ่
เอาซื้อเลยเด้อ
ไอ้ก้อยใจเลยบ่ไอ้ก้อยหาหาสิบนี่
อ่าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
อ่าด่านสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็แวะจอดอยู่หน้าปง หน้าปงอ่าเมืองคงเซโดนแขวงจำปาสักเนี่ยพี่น้อง บ้านหน้าปงเมืองคงเซโดนแขวงจำปาสัก เพิ่นก็ขึ้นมาขายของเนาะ เพราะว่าจะเป็นน้ำดื่มปิ้งกอกปิ้งไก่ เอาบ่ปิ้งไก่ <laughs> ดีดาว เอาบ่ปิ้งไก่
ตีแล้ว ตีแล้ว กัดเขามายังไง
เอาบ่ปิ้งไก่ อ้ายสิฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อ่าบ่าวสุกก็ลงรถแล้วเนาะ <laughs> ถึงรถรถจอดให้อยู่ทางเข้าบ้านเนาะบ่าวสุกก็บ่ได้ถ่ายตอนลงซ้ำตอนบ๊ายบายตอนลากันกับอ้ายอากอยเนาะไปเลยข่อยมาบางอย่างนี่ <laughs> รถเมล์บีบเอาเนาะซึ่งเราก็ซื้ออันนี้พี่น้องปิ้งไก่นาปงมาฝากเนาะที่แรกว่าสิบ่ซื้อไอ้ดอนโทรมาว่าฮอดไสแล้วซื้อมาฝากแหน่
เออ กูเลยบ่ไร
นี่กลับบ้านทั้งทีต้องปิ้งไก่นาปงครับว่า
ไก่ไก่ไก่หน้าปง
ตอนนี้ก็ ถาน้อยๆมาเอาเนาะพี่น้องเพราะว่า
คันบ่ซื้อปิ้งไก่หน้าปงก็คือว่าบ่ฮอดหน้าปงเขาว่า
แม่นเมื่อนี้ก็สิเข้าเซต่อเนาะพี่น้องเพราะว่า
นี่ของบ่คำสิงบ่ได้อิหยังเลย
อันนี้มึงบ่ซื้อ
เงินหมดหดหยดเลย
<laughs> เงินเงินเหลือติดบ้านบ่พอห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยกดเงินไปเท่าใด
อืม
กดทำอิฐหั้นห้าแสนกดเทื่ออีกห้าแสนเบิดประมาณสามพันปลายพู้นแหล้วเนาะในทริปนี่โอ้
เงินหมดเลยไม่ได้ซื้ออะไร
เงินเบิด เกลี้ยง
นี่ซื้อแต่น้ำนี่พี่น้องเอ้ยได้กินในโดดเงินเบิดอ่ะคลิปนี้ก็
เงินเบิด ยังบ่ทันปิดบักควายมึง
บอก แล้วว่าสิปิดได้
ฮอดเรือนก่อน
เออเอาปิด
อันเด้เจม
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาลาดเอา
อันนี้ก็ หมดรถก่อนดิเปลืองน้ำมันช่วงนี้ประหยัดงบคือหยังไง
ว่า
เออจนมีเงินเข้ารถ
กูมีเงินค่ารถนะ
เออนี่ก็น้อยๆมาเอาพี่น้อง
กินได้ที่ไหน
มึงมาอะไรเอาเพื่อนอยู่ใส่
ถ้าหอดเทิงหมดเลยฮะ
เอาไอรอนมาเอามามาพบมาพอกันพี่น้องมานี่เอา
หาพวกนั้นมาก่อนติ
นี่
หาอีไม้มาก่อน
เออ
โอ้สวัสดีมาพอกัน
อ้าวรถไฟสู
นั่งก็เปียก
แล้วเขามาทิมลงไว้นี่
ฮะ
เขามาทิมลงไว้นี่เขากับมืออะไรไอรอนกำลังขับไปบ้าน
สบายดีพ่อพี่น้องหาไป
ไปกับบันโดนมาคือปิด
นี่เนาะพี่น้องเนาะหมู
เด้อ
อันนี้มาส่ง
เข้ามาปิดฮะ
thank you นะ หมูเอาชาเขียวมาส่งเนาะเจไหม
เข้ามาปิดเด้อ
อ่ะซื้อบังซิงแป๊บนึง
มื้อนี้นี่แม่นเหรอ
เสียบบ่เนี่ยสีขาวเท่อีกได้นี่
ฮะตอนนี้นี่เข้าไปนี่
อยู่ไปเอาของให้มันเหลวขี้ขานไปมื้ออื่นอื่นเมื่ออยู่เพื่อน
มันเปิดบันดอนแล้วก็ซิงสิไป
ไป
ไปเนี่ยบ่
อืมพอดีว่าพอแกมาว่าสิแชตหาอยู่ดอกคิดว่าโอ๊ยเห็นลงอยู่ไปคือสิยังอยู่ตอนน้อยๆคือบ่ไป
ไปจังไหน ไปที่ทำแล้ว
หาได้เฮาว่าเดินปีด
โอ้พักผ่อนแน่
บ่ได้ไปบ่
ไป
เขาว่าสิปีนคืนนี้ซับคืนสุดท้ายบันดลว่า
หลากสามเมื่อเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ล่ะ
อัดสามเมื่อเด้อสามคนเจอกันอยู่บ้านเด้อ
เบรกถึงแล้ว
สายป่าน ม่วนบ่ม่วนบ่อยู่บ้านอ้าคือดำแท้บ่
เอ้า
มันคือดำแท้ตอนออกกันใหม่มันคือขาว
ใส่ออกใหม่ๆแต่ว่ามันแห้งบ่ขาวเนาะ
ดำทันกันกับกูเลย
เออซ้ำก็บักสุกก็ดี
กูมานี่ <laughs> มาแต่ตากแดด
ดำบ่ดี
ต้องสายป่านทำไมน้องดำอย่างนี้ <laughs> คือแก็บมักใหญ่ๆมันมึงเนี่ยอ้วนอยู่เนาะคือเบะ
มันเวหรือมันเหยียบวะ
โอ้ครับห้องเพลงเลย
เพลงดัง
ไปห้องเพลงอีสะ
เจะแสดงออกรถวิโก้ใหม่
โอ้คิดฮอดขอบ่แม่บ่อีแม่คิดฮอดข่อยแล้วเนาะ <laughs> คิดฮอดข่อยบ่คิดฮอดข่อยยังบ่ <laughs> ไปจังได๋ไปสามมื้อนะร้านข่อยก็เนาะอันเอ้ยบ่ปกได้ผู้นี้สิตื่น
ซุกไปอยู่บนตีนจนขาว
เฮ้ยลูกข่อยมาพี่บ่คิดฮอดบ่เฮ้ยโอ้คิดฮอดเด้ถ่ายให้กูหน่อยสิสิไปเอาของอยู่ปากเซเด้อนี่
ฮะ
ไปเอาของอยู่ปากเซ
ไงที่มันบ่ยอมพากอยู่ได
อินดี้มื้ออื่นมันจังสิได้พาเอาหยังล่ะเอาหัวรูดบ่
อุ้ยเอามาให้กูเลิกแล้ว บ่
จุบนะจุบไหมหอมนะหอมจังเลยสิเรื่องเอาปากมาเลี้ยงบ่
สิเอามาให้ข่อยสอข่อยส่ง
ไปเลี้ยงคนเดียวข่อยบัดก็มีเหือนอยู่
เออเจสุภาพว่าโอ้ที่
ไปพาข้างหลังเลยพาข้างหลังเลยเอากล้อง
ฮะเออมาแบบนั้นเอ้ยตะกี้น้อยใจ
มึงมึงอยากให้บ่คือคือคืนนี่ฮะ
ตะกี้น้อยใจโดดมาพี่กี้
บ่
โดดมาโดดมา
มึงจะเอาบ่คือคืนนี่ฮะ
โดดเออเอาแบบนั้นแหละพันปากก็ได้พันพิมพ์
คนผู้ผู้สะอยู่มึงแหน่มันปลิวขึ้นตามเทิงหัวมึงแหน่เพิ่นอุ้มมาคือ
มันกินขี่อยู่
คิดฮอดอ้ายบ่ล่ะ
อีนี่
มันกินขี้วะนี่อ้ายกินขี้บ่ลูก
มันกินขี้บากเกม
มันกินขี้บ่เกมแซ่บบ่อินนี่อ้อ <laughs> ตาหักตัวมา
กินบ่เขา
ไปพอแหละ
บ่ได้อาบน้ำ
หอมแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กินอันนี้เนาะเป็นไก่น้ำปงที่ว่าซื้อมาฝากเนาะไปปิดคลิปไปแล้วพี่น้อง
แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่า <laughs> เพิ่นเสียงเพลงดังเนาะเพิ่นสลองอิหยังกันก็บ่ฮู้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขเด้อบ๊ายบาย
สบายดี